ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอ่างเก็บน้ำทับมานะ ก็จะพาทุกคนนะครับไปวิ่ง ก็คือผมจะรีวิวว่าเออมีอะไรบ้าง ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเออว่าอ่างเก็บน้ำที่ผมไปวิ่งเนี่ยมีอะไรมั่ง มีหมาจรเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหน คนไปวิ่งเยอะไหม ระยะทางเท่าไหร่ใช่ไหมสถานที่นี้เป็นของบริษัทอะไร ซึ่งจริงๆแล้วอ่างเก็บน้ำทับมาเนี่ยครับจะเป็นของบริษัทเอกชนนะ เขาเป็นบริษัทขายน้ำนะเออให้กับการประปาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย เอ้ย แล้วก็เปิดให้บุคคลธรรมดาเนี่ยเข้าไปออกกำลังกายกัน ระยะทางก็สามกิโลสี่สิบเมตรนะครับ รอบอ่าง
Wow.
ก็คือบรรยากาศเนี่ยสวยมาก ก็จะแบบเหมือนอยู่บนเขาเนาะ ขุดเขาเพื่อที่จะทำเป็นอ่างเก็บน้ำอ่าเป็นหินล้อมรอบนะเพื่อนๆ ก็มี ผมจะพูดว่าไงดีอะเอ่อคนที่ใจใจดำเออ <laughs> พูดนี้ไหมใจดำ เอาน้องหมาครับไปปล่อยไว้ข้างทาง แล้วก็มีพี่ๆใจดี เอาอาหารนะครับไปให้พวกน้องหมานะตามข้างทาง แต่คือจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้กินเต็มที่นะ อย่างผมไปให้เงี้ยผมก็ผมก็ไม่ได้ไปบ่อยมากเออ
Nope.
เพราะนานๆทีผมก็จะแบบว่างอะนะ มีเวลาว่างผมก็จะไปให้อาหารสุนัขมั่งอะไรเงี้ย แล้วก็อาหารกระสอบนึงก็แพงอยู่นะ เพราะว่าคือถ้าเกิดเราซื้ออาหารถูกไปให้เขาใช่ปะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะก็อันนี้ผมก็เข้าใจหมานะ คือพอเขาดมแล้วแบบกลิ่นมันไม่หอมหรือไม่อะไรเงี้ย เออเขาอาจจะไม่ชอบนะ เขาก็จะกินน้อย ตัวที่หิวจริงๆครับจะกิน ผมสังเกตดูนะ ตัวที่เขาไม่ค่อยหิวเออเขาก็จะไม่ค่อยกินผมเลยต้องขยับซื้ออาหารนะเป็นกระสอบละ หนึ่งพัน กว่าบาทใช่ แล้วก็เอาไปให้เขา ตอนนี้วันวันนี้ผมว่าจะไม่ได้ไปให้อาหารนะ เพราะว่าพอดีอาหารหมดเนี่ย เออ ก็หวยไม่ถูก เออ <laughs> ก็เลยยังไม่มีเงินซื้ออาหารไปฝากน้องหมานะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปออกกำลังกายกันครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกัน แอนกลับไปเอาโทรศัพท์ เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้อดีของการที่เรามาออกกำลังกายเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง เราจะได้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง สอง เราจะได้ดูสาวไว้นะ ก็จบแล้วนะครับ กับการออกไปวิ่งของผมนะ ก็คือแบบว่าวันนี้ ต้องบอกว่า คนไปวิ่งเยอะมาก แล้วก็เหงื่อออกเต็มตัวเลย มันจะแวะตัดผมก็ไม่ได้ตัดนะ พอดีร้านปิด แล้ววันนี้แบบสาวๆก็เยอะนะ ก็ลองไปวิ่งกันได้นะทุกคน อ่างเก็บน้ำทับมา แล้วก็ถ้าไปวิ่งก็อย่าลืมเอาอาหารหมา ไปให้น้องหมาด้วยนะ โอเค